วิธีตั้งค่าเปิดปิดการรีมิกซ์คลิป Reels ของเราบน Facebook สามารถทำได้ง่ายๆ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการตั้งค่าการรีมิกซ์คลิปบน Facebook กัน ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าคลิปของเรานั่นเองนะ พูดง่ายๆก็คือว่าเราจะอนุญาตให้เพื่อนหรือคนอื่นๆมารีมิกซ์คลิปของเราไหม ถ้าเราไม่ต้องการเราก็จะไปตั้งค่าปิดกัน ซึ่งวิธีทำก็ง่ายๆเลย อันดับแรกนะคะ ทุกคนให้เราเข้ามาที่ Facebook แล้วก็เข้ามาที่โปรไฟล์ Facebook ของเรานะ จากนั้นก็ไปที่คลิปคลิปนั้นที่เราต้องการจะตั้งค่ายกตัวอย่างเช่นของน้ำก็อาจจะเป็นคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ให้เรากดแตะเข้าไปที่คลิปนะคะ เพราะว่าถ้าหากเราไม่กดแตะเข้าไปที่คลิป แล้วกดที่จุดวงกลมสามจุดเพื่อที่จะแก้ไขเนี่ย มันไม่สามารถที่จะตั้งค่าตัวรีมิกได้ เพราะฉะนั้นให้เรากดเข้าไปที่คลิปค่ะ และก็ให้เรากดไปที่จุดวงกลมสามจุดในหน้านี้อีกทีนะ มันถึงจะมีให้เราตั้งค่าโอเค พอเรากดไปที่จุดวงกลมสามจุดด้านล่างขวามือแล้ว เราก็จะเห็นเลยค่ะคำว่ารีมิกวิดีโอของคุณ เห็นไหมสร้างวิดีโอที่เล่นไปพร้อมๆกัน หรือตัวนี้ค่ะทุกคนปิดการรีมิกนี่ปิดการรีมิกตรงนี้นะคะะเดี๋ยวน้ำจะใส่เครื่องหมายไว้ให้ ซึ่งมันก็จะบอกอยู่แล้วว่าผู้ชมจะไม่สามารถรีมิกวิดีโอของคุณได้ เพราะฉะนั้นก็ง่ายๆ ตัวข้างบนนี้นั่นหมายถึงว่า วิธีที่เราต้องการจะรีมิกถ้าหากเราต้องการจะรีมิกคลิปตัวนี้ของเราเราก็แค่กดคำว่ารีมิกวิดีโอของคุณ แต่ถ้าหากเราต้องการตั้งค่าเปิดปิดไม่ให้ใครมารีมิกคลิปวิดีโอของเรา เราก็แค่มาที่คำว่าปิดการรีมิกเพราะฉะนั้นให้เรากดแตะเข้าไปที่ปิดการรีมิก และเขาก็จะบอกว่าจะไม่มีใครสามารถสร้างวิดีโอรีมิกใหม่ด้วยคลิป Reels นี้ได้ ถ้าหากว่าเราต้องการปิด เราแน่ใจใช่ไหมว่าเราต้องการปิดก็ให้เรากดไปที่ปิดใช้งาน นี่ปั๊บเพียงเท่านี้นะคะ คนอื่นก็จะไม่สามารถเอาคลิปของเราไปรีมิกได้สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ